ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการลงแรงแดงครั้งแรกของผมนะครับโอ้โหข้างหน้า นี่เหรอแรงแดง <laughs> มันแรงแดงจริงๆใช่ไหมอุ้ย โอ้โหอันนี้แดงของจริงโอ้โหอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงเล่นเป็นวางให้วอไว้ด้วยนะ โอ้โหไม่ตายอีกรูโผล่อย่างนี้ รูโผล่อย่างนี้ไปยิงตูดเลยแต่ไม่เป็นไรรอเขาออกมาใหม่นี่ไงหนึ่งหัวสโคบลุกนั่ง นี่ไงกระโดดยิงกระโดดยิงสเต็ปนี้มันโกงจริงๆนะ มาทัตสึยะเราไม่มี skin ปืนเราก็ยิงนายได้ ออกมา โอ้ เราไม่มี skin ปืนเราก็ยิงนายได้มันสู้ไม่ได้อะถ้าไม่มี skin ปืนอะไปหาซื้อรหัส Free Fire ดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านขายรหัส Free Fire นะครับผมขอแนะนำร้านเพจแอดนัทเลยนะฮะไม่ว่าทุกคนจะมีงบหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยแอดนัทก็มีรหัสขายทุกงบนะฮะถ้าทุกคนมีเงินนะฮะหรือใครต้องการที่อยากจะขายรหัสนะครับแอดนัทก็รับซื้อรหัสเหมือนกันนะฮะในเมื่อผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องมั่นใจว่าร้านแอดนัทเนี่ยจะไม่เกรียนนะฮะหากเกรียนเมื่อไหร่บอกผมได้เดี๋ยวผมจะลากคอแอดนัทเข้าคุกเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านแอดนัทเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการลงแรงแดงครั้งแรกของผมนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยยิงคนแรงแดงเลยนะปกติก็ยิงแต่แบบแรง Gold แรง Plat Diamond อย่างเงี้ยวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่านะอันนี้คือเป็นการยิงครั้งแรกของผมนะเผื่อทุกคนงงว่าทำไมมันถึงครั้งแรกเพราะว่าผมไม่ได้เล่นขึ้นแรงแดงเองอะไปจ้างคนอื่นขึ้นมา <laughs> ขึ้นแรงแดงเองอะไปจ้างคนอื่นขึ้นมา
Hey yo, what the fuck?
ไปหนึ่งเลยล่วงไปก่อนเลยเดี๋ยวซ้ำก่อน ทำไมเสียงเกมเบาวะ ไปสองรู้สึกมันเบาลงนะเมื่อกี้ยังดังอยู่เลยเป็นไรวะ
เกมดีคุณภาพดี
ไปตายก่อนเลยเพื่อนแรงแดงก็ได้อยู่นะทุกคนโอ้โหมาซ้อนกันไวอยู่นะ มาพี่เสือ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 ล่วงไปก่อนเลยนะพี่เสือเนี่ยทำไมเสียงเกมมันเบาลงอ่ะมันเป็นไรวะ
เกมฮุก
นี่ไงกลับมาดังละ <laughs> ไม่รู้อยู่ดีๆก็กลับมาดังเฉยอุ๊ย ทางนี้แม็ก7แม็ก7รอก่อนแม็ก7ตอนนี้ปืนเราก็ได้เป็น UMP กับ XM8 นะก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะแต่เราต้องเปลี่ยน UMP เป็นปืนอื่นก็น่าจะดีกว่านี้ อยู่ไหนหลังคาเหรอขึ้นไปทำไมเนี่ยฮะ โอ้โหไม่ตายอีก <laughs> ยิงตัวเยอะขนาดนี้โอเคตายติดโซเนียก็ว่าทำไมยิงตัวแรงขนาดนี้จะไม่ตายใช่ไหมไปเดี๋ยวเราขับรถเรียกคนเลยดีกว่าแถวนี้ก็น่าจะมีอีกนะ โอ้โหตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญ โอเค เราจะขึ้นไปบนหลังคายังไงเนี่ย <laughs> เราต้องฟาร์มเหรียญเยอะๆเราจะได้ซื้อที่วาร์ปได้นะไม่รู้ว่ายังมีคนอยู่หรือเปล่าบนหลังคานะไปเดี๋ยวเราขับอุ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ากำลังนัวกันเลยโอไลออนด้วยนะโอไลออนตั้งไอวออย่างนี้เอ้ยไม่วน ไปล่วงหนึ่ง มาในบ้านเดี๋ยวซับโอไลออนก่อนมาเดี๋ยวพังงานขึ้นมาอีกนะมันจะไม่ปลอดภัยเอาหนีเฉย <laughs> หนีเฉยเพื่อนเราไม่ค่อยมีของนะเพื่อนมาบวกกันเถอะ โอเคร่วงนะแจร่วงนะแจแรงแดงก็ถือว่างั้นๆนะโอ้มันก็ไม่ค่อยต่างกับแรงที่ผมเล่นในสมัยก่อนเลยเป็นพวกแบบแรงโกแรงแพทผมมันก็คล้ายๆกันนะหรือว่าผมต้องขึ้นแบบแรงที่สูงกว่านี้หรอผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยแนะนำผมได้นะ เพราะว่าปกติผมไม่ได้ยิงคนแบบแรงสูงๆเลยเพราะว่ามันทำคอนเทนต์ยากสมมติผมไปทำคอนเทนต์แบบแนวอดอยากเนี่ยทุกคนจะให้ผมเอาอะไรไปสู้ใช่ไหมแบบ4คนแบบเข้ามาชาร์จพร้อมกันใครมันจะไปรอดนะทุกคนเล่นเก่งก็เล่นเก่งเถอะนะไม่ใช่โปรนะที่จะยิงได้ทุกคน <laughs> นะฝีมือผมก็ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปดูคนเมืองอื่นกันดีกว่า อุ้ยข้างล่างข้างล่างเห็นไหมทุกคนยืนอย่างนี้เก็บของ อย่างนี้เอาไปแรงแดง ไปล่วงซะนี่คือแรงแดงเหรอ <laughs> บอกผมนี้ทุกคนว่านี่คือแรงแดงเหรอไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ผมนึกว่าผมเล่นอยู่แบบแรงปกติที่ผมเล่นแบบเป็นพวกแรงแพทไดมอนด์ คือแรงแดงแบบมันต้องระดับไหนถึงจะโหดทุกคนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะพอดีว่าผมไม่ใช่สายดันแต้มไงไปเดี๋ยวเราไปล่าคนต่อดีกว่านะตอนนี้คนก็ถือว่าเหลือเยอะนะถ้าเทียบกับการที่ผมไปเล่นยิงคนแบบปกติเมื่อก่อนนะเพราะว่าเมื่อก่อนยิงแต่ไก่ไงไก่แบบเขาชุบกันไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าในแรงแดงเนี่ยเขาน่าจะชุบกันเป็นนะเวลาตายปุ๊บก็รีบกดตายเลยแล้วก็ให้เพื่อนชุบมาเนาะน่าจะประมาณนี้คนก็เลยยังเหลือเยอะดูดิอุ้ยข้างบน ไปล่วงกันเลยข้างบนนะโหนสลิงไปดีใช่ไหมเพื่อนนะนายได้ไปตายดีแล้วอุ้ยทางนี้ ไปซ้ำก่อนเลยใครจะเอากับเราเดี๋ยวรอก่อนนะเราพันยาก่อนเดี๋ยวเราสิไปหาเลยโอ้โหอยู่ตรงรถกำลังบวกกันด้วยโอ้โหติดโซเนียใหญ่เลย ไปล่วงอันนี้ลาดใช่ไหม โอเคลาดหมด หมดยังวะหรือว่ายังอยู่หมดไหมหมดไหมไม่รู้แหละเราต้องขับรถไปแล้วแหละนะตอนนี้เอ้ายังมีคนอยู่บนรถใครอยู่บนรถเนี่ยลงมาเพื่อนลงมา
กูโดนเกลียน
นี่ไงเบียดรถเบียดด้วยไม่ลงใช่ไหมไม่ลงใช่ไหมเอ้าไม่ลงเหรอไม่ลงเหรออ้าวโดนหัว <laughs> โดนได้ไงทำไมไม่ลงรถเนี่ยอุ้ยแป๊บนึงซ้ำก่อนโอเคนะตายไปเพื่อนรถไม่ลง <laughs> แรงแดงลงรถไม่เป็นจริงๆเหรอเนี่ย อันนี้ผมเล่นแรงแดงจริงใช่ไหมถ้าใครไม่เชื่อนะรอดูตอนจบเกมเลยถ้าเกิดผมไม่ตายซะก่อนนะก็จะได้ดูว่าผมแรงแดงตายมันก็ดูได้นี่หว่าตรงนี้ไอวอมีไหมตรงนี้น่าจะมีนะหรือว่าเขากำลังไปชุบกันว่ะ มายิงเราแล้วก็หายตัวไปเฉยเลย นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบน ไปลากหัวไปก่อนเลยว่าจะทำสโคปกระโดดยิงแต่ไม่ได้อุ๊ย นี่ไงไม่ได้ก็เอาตัวนี้แทนละกันนะ สูตรนี้ก็มันโกงจริงๆนะถ้าใครฝึกแบบจนชำนาญนะบอกเลยใครที่ฝึกไม่เป็นก็อย่าลืมไปลองฝึกนะแต่ต้องทำไวมากๆแล้วก็จังหวะต้องเป๊ะนะไม่งั้นคือเราตายนะ แล้วรถทำไมมันขึ้นเขาตรงนี้ไม่ค่อยแรงเลยตรงนี้มีอะไรให้เราบ้างเดี๋ยวเราไปฟาร์มของเพิ่มดีกว่าโอ้โหปืน ปืนก๊อก18นะน่าจะเพิ่งโดดลงมาตอนเพื่อนชุบนะโอเคตรงนี้ก็ถือว่ามีของให้เราอยู่ระดับหนึ่งแต่ต้องพันยาก่อนนะยาเราต้องเต็มก่อนไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะเวลาเจอคนโอเคตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์มแล้วอ่ะตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนปืนระยะใกล้มากเลยขอเป็นคองซวงไม่ก็ปืนซองยาวอัพ3นะมันน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ อันนี้มันเป็น UMP อ่ะมันต้องแบบถอยระยะเล่นหน่อยอ่ะถ้าจะถอยระยะขนาดนั้นผมใช้ XM8 ก็ได้จริงๆเพราะว่ามันลั่นไวแล้วก็รัวอยู่แล้วแรงอยู่แล้วนะเป็นปืนที่แบบดีที่สุดสำหรับผมเลย XM8 นะ
Nice.
ดีไม่ดีไม่รู้อ่ะนะลองย้อนเอาแต่ละคลิปว่าใช้กี่รอบนะ โอ้โหมีคนข้างหน้ามีคนโดดมาอย่างนี้นายน่าจะมีปืน600บาทไม่ก็400นะมาเจอกันหน่อยไหมเพื่อนโอ้โหมี2คนข้างหน้าอยู่ไหนแล้ววะเมื่อกี้ที่โดดมา หายไปไหนโอ้โหนู่นไงข้างหน้าวิ่งอย่างนี้เอารถไปชนโอ้โหวางไอวอลด้วยว่ะเล่นเป็นนะนี่อันนี้น่าจะแรงแดง4ดาว5ดาวนะใช่ไหมวะ โอ้โหนั่งอย่างนี้ ไปตายไปเจ๊โซเนียด้วย ไปล่วง <laughs> ยิงลูกซองออกปืนหนึ่งแล้วก็จบชีวิตเลยนะตรงนี้อุ้ยของได้อยู่นะแล้วใครยิงอะไรมาวะ อุ้ยข้างหน้า นี่เหรอแรงแดง <laughs> อันนี้ผมพูดย้ำกี่รอบแล้วเนี่ยมันแรงแดงจริงๆใช่ไหมอุ้ย โอ้อันนี้แดงของจริง โอ้อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงเล่นเป็นวางไอ้วอลไว้ด้วยนะ โอ้โหไม่ตายอีกยาทำจากอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้โหรูโผล่อย่างนี้ รูโผล่อย่างนี้ไปยิงตูดเลย วางไอ้วอลไม่มิดแต่เพื่อนรอบหน้าวางให้มิดโอเคไหมอย่าไปเสียดายไอ้วอลวางให้ดูข้างบ้างนะของก็โอเคได้ซองยาวมาแล้วขอบใจมากนะเพื่อนที่เอาซองยาวมาเสริมให้เราเดี๋ยวเราจะไปดูที่คลังแสงตามที่ระบบเกมบอกนะอุ๊ยน่าจะมีคนบวกกันอยู่ทางนี้แป๊บนึงชักแม็กก่อนนะยิงชักแม็กช้าๆอยู่ไม่ได้เอานิกิตามา ไปลุยกันต่อฟาร์มของแค่นี้พอนะคนเหลือ15คนแล้วแบบนี้เราจะถึง30เพชรเนี่ยได้สัก25 kill ก็พอใจแล้วนะทุกคนแต่ผมว่าน่าจะมีโอกาสถึง30เพราะว่าในแมตช์นี้คือคนเขาชุบกันเป็นไงตายชุบตายชุบตายชุบผมเจอคนซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วอะ อุ้ยข้างหน้าไปโดดมาอย่างนี้ <laughs> โดนหัวเฉยนะสโคบแล้วก็ลากไปเฉยๆนะ นี่ไงลุกนั่งหนึ่งลุกนั่งหนึ่งอยู่หลังต้นไม้ก็ไม่รอดนะแจถ้ายืนนิ่งเดี๋ยวพันยาก่อนข้างบนจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวเราสิจัดให้นะสูตรสโคบกระโดดยิงเรียกเป็นลุกนั่งได้ไหมมันดูเรียกง่ายกว่าอุ้ยข้างใน ไปเจอกี่รอบแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยอุ้ยข้างบนตัวที่เราล่าอยู่ไหนวะน่าจะมีเพื่อนอยู่นะเดี๋ยวเราแวะมาดูของคนนี้ดีกว่ามีอะไรให้เราบ้างโอ้โหมีเหรียญอยู่โอเคของแต่งก็โอ๊ย แปรลุกนั่ง ลุกนั่งสองอ้าวเสียงเบา ทำไมอยู่ดีเสียงเกมเบาวะ
เกมดีคุณภาพดี
ไปเดี๋ยวเราจะ warp ไป warp ดิทำไมมัน warp ไม่ได้อะ warp ดิ รถมาอีกจะ warp ก็ warp ไม่ได้แป๊บนึง up ก่อนโอเคพันยาก่อนเลือดเราต้องเต็มเสมอเราอย่าใจร้อนโอเคไหม โอเคโอ้โหขึ้นรถแล้วขึ้นรถอย่างนี้มา ล่วงไปเลยขึ้นรถรถนี้ยิงโคตรง่ายอะบอกเลยถ้าจะเลือกขึ้นรถผมแนะนำให้เลือกเป็นรถสปอร์ตไม่ก็รถกระบะนะที่เหลือคือรถกากมา warp ขึ้นมาเลย โอเคซ้ำก่อนแล้วก็ลืมบอกเลยว่าวันนี้ผมเอาเซต skill ตัวละครที่ผมเล่นประจำมานะถ้าเกิดผมเล่นชิวๆเฉยๆก็ใช้เป็นเซตแบบนี้นะก็จะเป็นทัศยะวูฟล่าไนริและก็อันโตนิโอใช่ไหมวันน่าจะใช่นะสัตว์เลี้ยงก็เป็นลด cooldown ของแรคคูนนะจ๊ะมาดูตรงนี้ต่อน่าจะมีคนอยู่นะเพราะว่ายังมีเสียงยิงกันโอ้โหนู่นไงข้างหน้า ไปวาง ice wall ไม่ติดกับตัว มันเป็นทางเนินอ่ะมันวาง ice wall ยากอ่ะอันนี้เข้าใจเลยนะมันต้องนั่งแล้วก็ตั้งอ่ะ ไปลุกนั่งไปเลยเจ้มายิงอะไรแถวนี้ เดี๋ยวอัพก่อนโอเค มาแถวนี้น่าจะมีเพื่อนเขาอยู่นะมีไหมวะมีไม่มีไม่รู้ซ้ำดากไปก่อนลาก่อนนะเจ้โอ้โห22 kill แล้วว่ะเฮ้ยทำไมคนยังเหลือเท่าเดิมเนี่ย คนน่าจะชุบกันไปเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนเวลาแรงสูงเนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้ตามที่ผมคาดเดานะอันนี้ก็เป็นการเล่นแรงแดงครั้งแรกของผมนะ โอ้โหข้างหน้าเอาล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้ก็ยิงตัวนี้ มายิงไม่ทันน่ะแต่ไม่เป็นไรรอเขาออกมาใหม่นี่ไงหนึ่งหัว scope ลุกนั่ง scope กระโดดยิงดิชอบติด นี่ไงกระโดดยิงกระโดดยิง step นี้มันโกงจริงๆนะแต่มันทำได้เฉพาะปืน XM8 นะ XM8 น่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดปืนอื่นก็อย่าสรรหาทำเลยนะเป้ามันไม่ตรง ข้างบนรอก่อนเดี๋ยวเรามาซื้อประตู warp ก่อนเดี๋ยวนายจะได้เจอแน่นายอย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะโอ้วิ่งลงแล้วว่ะคงจะไม่ได้ warp แล้วแหละ ไปหนีอย่างนี้น่าจะเลือดไม่มีนะโอ้โหติดกระทะอีก โอ้โห damage 39เลยนายโดนชาร์จแน่เพื่อนเอาลูกซองเลย เรียบร้อยโดนหัวนะ one shot แบบสวยงามข้างล่างมีไหมเดี๋ยวซ้ำก่อนซ้ำได้ซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนลาดนะโอ้คนยังเหลือ12คนอยู่อีกเนี่ยคนลดโคตรช้าแล้วดูวงดินะถ้าเกิดผมแบบเล่นแรงสูงกว่านี้น่าจะคนลดช้ากว่านี้นะ แถวนี้ไม่น่ามีคนแล้วนะคนน่าจะถอยเข้าวงกันมาหมดแล้วโอ้โห airdrop airdrop เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เดี๋ยวเราใช้ประตู warp ดีกว่า อ้าวเจ ไม่ฟังเสียง warp เลยละเจในมือถือน่าจะฟังเสียงซ้ายขวายากเอาปืนจิ้วมายิงเราเลยห้ามไปเปล่าเพื่อนนายเอาปืนจิ้วมายิงเราเลยเหรอเห็นเรามาคนเดียวเดี๋ยวนายได้เจอรอเราก่อนอุ๊ย ใครมันหลอยหลังวะแป๊บนึงเอ้ยไอวอโอเคเราต้องปิดให้มิดอย่างนี้โอเคไหมแต่ถ้าโดนระเบิดมาก็ ชีวิตก็ไม่เป็นไรรีไอวอได้นะวางไอวอ3ก้อนก็ออกได้แล้วนี่แบบนี้อันนี้วางแค่2 1หัวอู่พี่หลามอุ้ยพี่หลามโอไลออนออกมาโอไลออน มาโอไลออน นี่ไงโซเนียเรียบร้อยโซเนียโซเนียลาก่อนนะพี่หลามโซเนียโอ้โหปืนจิ้วไอ้นี่แหละใช้ปืนจิ้วใส่เรานะน่าจะซื้อมาจากบัตรนะโอ้โหข้างในนี้มีคนอยู่ ไปนั่งทำอะไรเพื่อน <laughs> คิดว่าเราไม่เห็นใช่ไหมเราเห็นนะโทษทีโอเคตอนนี้โอ้โหได้มา28 kill แล้วคนก็เหลือ7คนก็ถือว่าลดลงมาแล้วนะให้มันลดบ้างเถอะเนาะมันเหลือ14คนมานานละมาตอนนี้เราเปลี่ยนอรรถรสมาใช้ปืนสกาบ้างดีกว่า อุ้ยข้างหน้านี้ ยืนเก็บของอย่างนี้ก็ติดโซเนียตายไปเพื่อนเรียบร้อยนะ จะหนีก็หนีไม่ทันโอเคแล้วก็นี่ทุกคนเห็นไหมรองเท้ากระโดดสูงอ่ะได้ combo กับทัศยะเนี่ยคือแบบโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวผมเอาโอกาสใช้ดูรอดูนะโอ้ข้างหน้าไอวอไฮยาโตะไอวอไฮยาโตะ ออกมาคือตายอ่ะวัดได้บอกเลยเราใช้สกาเจาะเกาะด้วยนะแต่ไม่ได้เอาไคลอสมาแต่ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวลากหัวให้ดู นี่ไงลากหัวไม่ต้อง scope กระโดดยิงก็ลากหัวได้นะแต่ scope กระโดดยิงมันโกงกว่าแต่เราเปลี่ยนอรรถรสบ้างอ้าวเหลือ1คนแล้วโอ้โหดูทุกคนดู <laughs> ใช้กับรองเท้ากระโดดสูงโคตรไวอ่ะทัศยะนะเป็น combo ที่โคตรโกงอ่ะทุกคนก็อย่าลืมไปลองหาใช้ได้นะเพราะว่ารองเท้ามันฟรีอ่ะเนาะแต่ว่าเราจะเสียช่อง skill แบบที่ซื้อไป1ช่องนะเพราะว่ามันอยู่ช่องเดียวกันกับช่อง skill กดใช้ที่ซื้อเสริมมานะโอเคตัวสุดท้ายก็ชิวๆนะ ของผมฟูขนาดนี้ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็คงต้องเจอโปรนะไม่ก็อาจจะเจอนักแข่งโปรลีกแบบอันดับต้นๆของประเทศอ่ะเพราะว่าเราเล่นในคอมไงเราโกง โอ้พี่หมีพี่หมีมาพี่หมี เรียบร้อยพี่หมีโคตรเจ็บพี่หมีโคตรเจ็บเอาคองไป เรียบร้อย31 kill นะสำหรับคอนเทนต์การมาลองลงแรงแดงว่าจะเจอผู้เล่นแบบไหนจะเจอเกมแบบไหนบ้างก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมนะ ก็สำหรับความคิดผมอย่างนี้ก็งั้นๆนะเราอาจจะต้องไปไต่แรงให้เยอะกว่านี้มันอาจจะเจอตึงกว่านี้นะในคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำคลิปคอนเทนต์ลงแรงแกนเจออะไรบ้างฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะฮะ